เข้าครับผม ปลาดุกนะครับ ปลาดุกเข้าครับผม ตัวสวยๆเลยครับ โอ้โห สวัสดีทุกท่านครับ ก็เมื่อคืนมีฝนตกลงมานะครับ ก็มาดูลอบที่ใส่นะครับลอบที่ใส่ไว้นะครับผม นะน้ำเพิ่มขึ้น ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ครับน้ำขึ้นเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู จุดที่ปลาขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นน้ำไหลลง หนองน้ำนะครับ ส่วนลอบที่ผมใส่นี่ครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม วันนี้จะเป็นยังไง เข้าครับผม ปลาดุกนะครับ ปลาดุกเข้าครับผม ตัวสวยๆเลยครับ โอ้โห วันนี้ปลาดุกล้วนๆเลยครับผม โอ้โห ว้าวดูครับ ปลาดุกล้วนๆครับผม โอ้ สุดยอดอีกแล้วครับ นี่ฮะวันนี้ไม่มีปลาช่อนนะครับ ดูครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบขนาดให้ดูนะครับ นี่ครับผม ไซส์มีครึ่งโลขึ้นนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับ นี่ฮะ โอ้โหน่าจะมี ไม่ต่ำกว่า5 โลนะครับน่าจะมี5 โลขึ้นนะครับผม หลุด โอ้โห ฮ่าฮ่า ต้องค่อยๆนะครับปลาดุกนะครับ โอ้ย โอ้โห หลุดมาได้จังไร ประมาทไปนิดนึงนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลยนะครับผม ดูตัวนี้ครับใหญ่มาก ดูครับ ไซส์ครึ่งโลนะครับ วันนี้ได้ปลาดุกล้วนๆนะครับผมปลาช่อนน่าจะข้ามหมดนะครับ นี่ครับน่าจะกระโดดข้ามหมดเลยนะครับปลาช่อนนะครับผมเพราะว่าผม ดักไว้แค่ ส่วนหนึ่งนะครับ เอาไม่อยู่นะครับแค่นี้นะครับ ครับจะกระโดดข้ามเลยนะครับปลาขึ้นมากระโดดข้ามเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรดีมากมายนะครับ ก็ใส่พอได้กินนะครับผม โอเคเดี๋ยวใส่ไว้รุ่นพรุ่งนี้นะครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับผมใส่ ไว้แบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำดีอะไรมากมายนะครับ ก็ใส่พอได้กินนะครับผม ถ้าปกตินะครับต้องล้อมนะครับผม ปลาจะได้ไม่กระโดดข้ามนะครับ อันนี้ข้ามส่วนหนึ่ง ก็เข้านะครับส่วนหนึ่งก็ข้ามนะครับผมนี่ครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับ ผลงานวันนี้ครับผม นี่ครับ โอ้โห ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นนะครับดูครับ ใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับดูตัวนี้ครับ ปลาดุกล้วนๆนะครับผม ตัวนี้ใหญ่สุดครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ